อะไรชื่อว่าโลก ขันธ์ห้าชื่อว่าโลกนะเราถอดถอนความยินดียินร้ายในขันธ์ห้าได้ อย่างกุศล ก็เป็นขันธ์ห้านะอยู่ในขันธ์ห้าอกุศลก็อยู่ในขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาแล้วเรายังเกลียดอกุศลเรายังรักกุศลอยู่จิตเรายังไม่เป็นกลางนะ ยังยังไม่ได้ถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ ยังติดโลกอยู่ยังติดดีอยู่ยังเกลียดชั่ว คนเกลียดชั่วคนติดดี ทุกข์ไหม ทุกข์นะ ทุกข์แบบคนดี อย่างเราเห็นคนโกงบ้านโกงเมืองขายชาติอะไรเนี้ยโทสะเราขึ้นเงี้ย นะ เราเป็นคนดีแหมเรา รู้ว่าแผ่นดินนี้มีคุณกับเรานะบรรพบุรุษมีคุณกับเราอะไรเงี้ย นะไอ้นี่เนรคุณเนี่ย เนี่ยโทสะเราขึ้นนะคนดีนะแต่โทสะขึ้นนะ นะอย่างนี้ก็เรียกว่ายังหลงอยู่นะเพราะฉะนั้น กระทั่งดีนะก็ไม่ติดนะ ถ้าจิตไปติดดีมันให้ค่า นะ แล้วหลงยินดีหลงกับดีนะ ให้รู้ทันนะ ในที่สุดจิตเราเป็นกลางต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่ว เมื่อจิตเราเข้าถึงความเป็นกลางเนี่ย ปัญญาที่แท้จริงถึงจะเกิดขึ้นจิตตัวนี้เป็นอุเบกขาแล้วนะเข้าถึงความเป็นกลาง แล้วสภาวะทั้งหลายมันจะผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไป ตัวไหนมาสติรู้ทัน จิตตั้งมั่นนะ ไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้าย ก็เห็นสภาวะปัญญาก็จะเกิดนะจะเห็นสภาวะอันนั้นแหละมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป สภาวะทั้งหลายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจิตเราจะมีสภาวะคล้ายๆพระจันทร์ นะพระจันทร์วันเพ็ญสวยงาม มีเมฆลอยมาเป็นระยะระยะเดี๋ยวเมฆก็บังแล้วเมฆก็ไปเดี๋ยวเมฆอีกอันหนึ่งก็มาแล้วก็ไป จะเห็นความปรุงแต่งทั้งหลายผ่านมาแล้วผ่านไป นะกระทั่งกิเลสมานะกิเลสไปนะกุศลมากุศลไปพระจันทร์ก็ยังเป็นพระจันทร์ยังสว่างอย่างเดิมนั่นแหละนะ อะไรผ่านมาผ่านไป เมฆไม่ได้เข้าไปปรุงแต่งพระจันทร์ เมฆมันหลอกเรา นะทำให้ไม่เห็นพระจันทร์ นะไม่เมฆไม่ได้เข้าไปแต่งพระจันทร์นะ กุศลอกุศลทั้งหลายถ้าเราภาวนาดีๆจิตเราเหมือนพระจันทร์ไม่มีอะไรเข้ามาปรุงแต่ง ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ดีหรือชั่ว จิตเราเป็นกลางต่อทุกๆสภาวะ นะ ถ้าจิตเราไม่มีคุณภาพเราไม่ใช่พระจันทร์แล้วเราเป็นเป็นกระต่ายอยู่บนพื้นเนี่ย เห็นพระจันทร์สวย พอใจไม่รู้ว่าพอใจ เมฆมาบังพระจันทร์ไม่พอใจ ไม่รู้ นะไม่รู้ว่ากำลังไม่พอใจนะเป็นกระต่ายหน้าโง่อยู่บนดินนี่นะ ก็ฝึกไปด้วยนะ จนกระทั่งจิตเราเป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่ว เมื่อจิตเราเข้าถึงความเป็นกลางนะ ตรงนี้สำคัญนะเป็นกลางเป็นอุเบกขานะ มันจะไม่มีไบแอสไม่มีอคติทั้งหลาย เห็นสภาวะทั้งหลายเนี่ยเสมอกัน คือเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ